เฮ้ยกดชิปเฉยๆแล้ววิ่งเฉยเลยงงไปไปไป
นะครับขึ้นนะครับขึ้นนะครับ
เฮ้ยทีละคนดิทีละคนทีละคนเฮ้ยอุ้ย ไปไปไปยังไปไปยัง
ไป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 
ยังกูยัง
ไปไป
ไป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 กูติดลงลง เฮ้ยมันห้อยอ่ะมันตรงเตงอ่ะเอาใหม่เอาใหม่ทีละคนทีละคน ตามแถวตามแถวเลยเรียงแถว
ใครก่อนใครก่อน
เรียงเอาเรียงแถวกระดาน
อ่ะไอ้ลาเวนเดอร์ขึ้นไปก่อน ปูไป
มา ขึ้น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 
ไปไปเลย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 
เอ
อ
เอาเลยเอาเลย
เอ้ยยัง
3 2 1
ไปเฮ้บ 1 2 3
เฮ้บ 2 1เอียมึงตกเลย
เฮ้บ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 เฮ้ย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 เฮ้บเฮ้บเฮ้บ เฮ้บเฮ้ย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 ล่วงล่วงเฮ้ยกูล่วงเฮ้ยกูล่วงเฮ้ย
กูจะช่วยไงวะเนี่ย ดึงไม่ได้อะเดี๋ยวนะ ดึงไม่ได้อะทำไงอะ
เอ้ยงั้นเดี๋ยวเราดึงลงให้ดึงลง
ไม่ได้
ไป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 
หยุดหยุดหยุด
หยุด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  ไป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  ว้าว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  ไปไปไป
เออ
เอ้ย เรา เหลือเราดึงเราดึงเราดึง ดึงเราดึงเอ้าดึงไม่ได้ เอ้ย1 2 3 1 2 3
1 2 3
1 2 เย้สโกงปะเก๋ปะโก้ เกมเมอร์ไม่ต้องนับหรอกเขารู้ใจกันอยู่แล้ว
รู้ใจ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 
เออ
รู้ใจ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 
ครับ
รู้ใจรู้ใจรู้ใจ
ไอ้จะเพื่อ1 2 3
รู้ใจรู้ใจรู้ใจ
1 2 3
รู้ใจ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 
ไอ้รู้ใจนี่พักไหนวะพักรู้ใจ
รู้ใจรู้ใจรู้ใจ
ไปเลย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 
รอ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 
รอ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 
เอาแน่ใจเอาแน่ใจ
ไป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 
ขึ้น
รอรอรอ
ขึ้น
ไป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 
โอ้ยมันจะลังเลทำไม ลังเลเพื่อ
ดึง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  เฮ้ยได้นะนี่อ้าว
เอา
กระโดดไปตรงนั้นเนี่ย1 2 3มึงไม่นับกันอ่ะ
รอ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 
ไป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 
หยุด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 
หยุดหยุดหยุด
หยุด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 
ลงมาหน่อยลงมาหน่อยลงมาหน่อย
โดนหัวนะโดนหัวนะอ่ะ ไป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 
ยาวยาวย
ยาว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 อย่าหยุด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 
ขวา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 
สวย
ไม่หวั่นเว้ยไม่หวั่น
เอ้ยเราลองไปขวากันบ้างไหมขวา
โห
3 2
โอเค
หนึ่ง
เออ
เออเนี่ยทางนี้ง่ายนะนี่ แป๊บเดียวถึงเลย
เออมันต้องงี้วะ
หนึ่งสองสาม สวย
เออ สามสองหนึ่ง
เอาหนึ่งสองสามบ้างได้ไหม
หนึ่ง
สอง
สาม ไป
โอ้โห
<laughs>
โอ้ย
โอ้โหมึงลงกันไปทำไมวะ ไอ้วอเช่ วู้ฮู้โหจะถึงแล้วจะถึงแล้วหมวยปีไปหมวยปีไปหมวยปีไปเฮ้ยหมวยปีไปโอ้โห
เฮ้ย ตรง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 
เฮ้ยนี่มัน ใช่เลย โอ้
โอ้โห
ใช่เลย
โอ้นี่เกินไปเปล่า
หมวยปีไป
ไม่ใช่กูไม่ใช่กู
ไปปีหมวย ไปปีหมวยล่วงเลย ไหมปรีโป จงแอวจังแอวจังงก หนึ่งสองสาม สวย โอ้ทุกคนเก่งมากขอภาษาเยอรมันหน่อย
ได้
กูจะภาษาสเปน
เออเอาภาษาสเปนก่อนดิ
โดเตส
ปึ๊บ
เตส
อ่ะ
ทำยังวะ
พูดเลยวะ
Uno dos tres 一二三
เอ้ย
เอ้ยเราขอภาษาอียิปต์หน่อยเดี๋ยวโป
กึ่งกำโกย อ่ะ
ไป
อียิปต์ตอนเหนือ
อ่ะ
ถึงฮัมโนย
ทำไมมันเหมือนภาษา
สามสองหนึ่ง เอาละบันไดกัน
ใดไอ้ ไม่มีอะไรรอบนี้
My God
โอ้ย มันขึ้นได้เหรอวะมันขึ้นได้จริงปะเนี่ย
นาย
ขึ้นมาแล้วเนี่ย มันขึ้นต่อ
นี่
นี่ จะถึงแล้วอีกนิดเดียว สวยอย่าล่วงนะโอ้โหขึ้นมาโคตรสูงนะอย่าล่วงนะอีกนิดเดียว
เอ้ยเอ้ยติดเอ้ย
โดน
จะมวยสำลึกสำลี สองแนวสองแนวสองแนว
เออโอ้โห
อันนี้ยาก
ยากเลย
<laughs> อันนี้ยากอ่ะยากมาอันเนี้ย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 
อัน
อัน
บราซิลไป
เอาไว้หา
แป๊บนึงมันต้องหาจังหวะก่อนแป๊บนึงไม่งั้นล่วงหมดเนี่ยหนึ่งสองสาม
อันนี้เอายังเอายัง
<laughs> เอ้ยพูดยังไงวะ
เอากูนับให้ก็ได้กูนับให้ก็ได้
โอเค
หนึ่งสองสามไป
ไป โอ้ไม่เอ้ย ติดติดติดตะเลยติดเฮ้ยเฮ้ยติดเฮ้ยกูติด เฮ้ยกลับมาดิเฮ้ยกลับมาดิเฮ้ย ไป สำนึกดำดีสับปะ มึงเดินลงไปทำไม
อ๋อ
มึงเดินลงไปทำไม
ขึ้นมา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  เอออ่ะ eins zwei drei ไป let's go เอากูล่วง
เดินลงเนี่ย
เหี้ยคนนับ uno dos tres
ฮึบ
cuatro
กาโตอะไรอะไรเนี่ยกาโตอะไรเนี่ย
โอ้ยเอ้ย
จู่ๆก็พูดใช่ไหม
โอ้
<laughs> เรื่องแคลเซียม
3 1 2
นับยังไงวะ
เดี๋ยวกูก็โดดพลาดหรอก
18 12 15ไป อ่ะอันนี้ดีๆนะเอาดีๆ
เราจะกระโดดก้อนไหนอะคุยกัน
มันเหมือนกันทุกก้อนนะกูนับ
อ๋อ
กูนับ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 เองกู
อืม
โอเคโอเค
นับเอง
อ่ะ
ติ้งตุ้งตุ้ง
โอ้โหมึงนับอะไรเนี่ย ไม่เห็นติ้งตุ่งติ้งคือ เมื่อกี้กูก็พูดว่าเอาดีๆมันคือแล้วมันคือมาแล้ว
คือ คือ
มันคืออีกแล้ว
อ่ะ
อ่า
มา
ดีๆนะเอา1 2 3นะ
ใครนับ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 อ่ะ
1 2 3ไป
เอ้ย
เป่าซิกเวอร์นาโน
จีน่า
โอ้โห
ปีนบันไดจะปีนบันได
ขอร้องนะตรงเนี้ยกูขอร้อง
กูนับให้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  3 2 1ไป
อ่าอ่าอ่า
กดชิปด้วยกดชิปกันด้วย มันกดชิปวิ่งโดดได้นะอย่าลืมกันนะกดชิปวิ่ง
ไม่ต้องโดดใกล้ๆนะ
โอเคอ่ะ
กูนับให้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 
กดชิปด้วยนะ
หนึ่ง
นี่กดรอเลย
สองสามไป
ไป
เอ้ย
ไม่มีใครไปเลย
กระโดดไม่ขึ้นอ่ะมันติดอ่ะ
สุดท้ายไหม รอบสุดท้ายไหม
อ่ะสุดท้าย
ไป รอบท้ายมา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 
อ่ะสุดท้าย
ลองดูดิวะมันกดชิปวิ่งได้นะเว้ยทุกคน
โอเค ยี่นี่ก็
เห็นก้อนที่เป็นสี่เหลี่ยมๆปะ
อ่ะ
โอ้โห
ทุกอันอ่ะ
โอ้ยหนักแม่
โอ้ยล่วงล่วง
โอ้ย
ล่วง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 
สาม
หนึ่ง
เฮ้ย
สอง หนึ่งไป
ไปดิไปกันดิ
ไปไหน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไปไหน
เห็นปะ
ไปไหนกัน
ไปเก็บอื่น
ไป
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเอา
<laughs>